ที่อยู่บ้านหลังเก่าก็ลำบากมากนะน้ำอาบก็ไม่มีเลยก็ขุดบ่อเล็กๆอยู่ในท้องนา ก็ยังอาบก็น้ำดื่มก็ไปเอาน้ำทำน้ำประปาของเพื่อนบ้านมาใช้ ลำบากครับลำบากเวลานอนก็นอนที่แคบๆแบบนี้นะครับที่ นี่แหละบ้านหลังเก่าก็นั้นแหละมันจะกว้างแค่ไหนใช่ไหม กว้างกับ2 เมตรก็ยาวก็3 เมตรก็แค่ยาวก็2 เมตรเหมือนกันความยาวก็นอนก็2 คน ลูกชาย
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตมันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ
ตามที่ท่านพลตรีอุทิศอนันตนานนท์
ให้ชีวิต
ได้มีดำริในการดำเนินการสร้างที่อยู่อาศัย ให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ขาดแคลนที่อยู่อาศัย
ให้ดวงใจ ลุก ชู ความหวัง
และมีฐานะยากจน
กำลังใจ
แต่เป็นบุคคลที่มีจิตอาสา ซึ่งนายหวังสมานสนิทเป็นผู้ที่คณะกรรมการหมู่บ้าน
จากใครหนอ ขอเป็นทาง
ได้พิจารณาจากการประชุมสภาประชาธิปไตยตำบล
ให้ฉัน ได้เหมือน
เป็นผู้ที่มีความเหมาะสมที่จะได้รับการช่วยเหลือตามโครงการดังกล่าว
ที่หยาดริน
ในส่วนของกนภาค4ส่วนหน้า ในส่วนของสกจังหวัดต่างๆนะครับ ทั้งยะลาทั้งปัตตานี นราธิวาสสงขลาและก็สกนยทล ก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการ สร้างและก็ซ่อมแซมบ้านให้กับ พี่น้องประชาชน ที่มีความ ไม่มั่นคงในเรื่องของที่อยู่อาศัย
กำลังใจ
ผมขอขอบคุณส่วนราชการรองแม่ทัพภาคที่4นะครับผมขอขอบคุณล่วงหน้าหรือก็ทุกหน่วยงานก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหน่วยงานมันเยอะที่สนับสนุนตัวผมใช่ไหม
จากใคร
ก็ที่ว่ามอบของขวัญทุกสิ่งทุกอย่างผมขอขอบคุณทุกคน
ความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาง